มีคุณผู้ชมหลายคนสงสัยว่า มาตรการลดค่าไฟฟ้าของรัฐบาลในการช่วยเหลือในรอบบิลเดือนกันยายนทำไมจึงยังไม่มีการลดราคาตามมติของคณะรัฐมนตรี วันนี้มีการชี้แจงนะครับล่าสุดเนี่ยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกว่า เนื่องจากว่าการไฟฟ้าได้ออกบิลไปก่อนที่ครม.จะมีมติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลถ้ายังไม่ได้ชำระเงินเนี่ยเมื่อไปชำระเงินเขาจะมีการปรับอัตราค่าหน่วยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคุณผู้ชมที่ชำระเงินไปแล้วเขาก็จะนำไปลดให้รวมกับในบิลรอบเดือนต่อไปนะครับ